ดูสิ ขี้เซามากๆเลยอะเจ้าฉลามอะนั่นนะดี หลับได้หลับดี โอ้ หลับทั้งวัน นี่เนี่ย นี่เนี่ย ฮ่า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 ชิว ฝากทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ทุกคน หนีเร็ว จิมมี่มานู่นแล้ว อะไรจะเค้กเล่นอะไรกัน เฮ้วันนี้พวกเราเล่นจิมมี่อ่ะแปลงร่างเป็นซอมบี้นะวิ่งไล่จับ โอ้ยน่าสนุกจังเลย มาสิมาเล่นด้วยกันสิโจเซน ได้เลยอุ้ยรุ่นจิมมี่มานู่นแล้ว เฮ้ยหนีจิมมี่หนีจิมมี่แล้วทุกคนโอ้ยจิมมี่มาแล้วจิมมี่มาแล้วโอ้ดูดิเจนวิ่งหนีใหญ่เลยอ่าฉันเป็นซอมบี้ <laughs> ดูจิมมี่เดินดิแล้วฉันคือซอมบี้ <laughs> อ้าวโจเซนมาเล่นด้วยกันสิโอ้ยน่าสนุกดีนะจิมมี่ มาเลย พร้อมหรือยังทุกคน ฉันจะวิ่งไล่จับพวกเธอแล้วนะ ฉันเป็นซอมบี้ โอ้ยจิมมี่ ไปแล้วพวกเราเร็วหนีจิมมี่เร็ว ฉันไปก่อนแล้วเฮ้ย โอ้ยติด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 โอ้ยโอ้ยจิมมี่มาอ้า โอ้ย เบรกเกือบไม่ทันฉฉฉฉฉฉลามอ่ะโอ้ยโอ้ยฉลามอ่ะถอยดีกว่า ฉลาม อ้าวทำไมล่ะเค้กโอ้ยน่ากลัว เซนฉลาม ฮะ อะไรนะ ฉลามเหรอ ใช่อะดิกำลังหลับอยู่เลยนะเมื่อกี้ ตอนฉันเจอ ไม่ต้องกลัว มีพวกเราอยู่ ฉลามอ่ะ เคยโดนพวกเราสองคนพ่นไฟใส่ท้องไปแล้ว ไม่กล้าทำอะไรพวกเราแล้วล่ะ โอ้ย อย่างนั้นเหรอ ฉันว่านะโจ แกล้งฉลามกันมั่งดีกว่า นี่พวกเธอ จะไหวเหรอ แกล้งเจ้าฉลามเนี่ยนะ อะไรกันเหรอจ๊ะเค้ก ฉันเจอฉลามมาสิเจน ฮะ เจ้าฉลามตัวนั้นน่ะเหรอ อะอะไรนะ เจ้าฉลามตัวร้ายเหรอ อืม ไม่ต้องกลัวจิมมี่ เจน ฉันว่านะ ฉันจะรวมตัวกันให้พวกเราแกล้งเจ้าฉลามซะมั่ง มันหลับอยู่ใช่ไหมเค้ก ใช่อะดิ เมื่อกี้ฉันวิ่งไปนะ เบรกเกือบไม่ทันเนี่ย แต่เห็นอยู่ว่าเจ้าฉลามกำลังนอนหลับอยู่ ฉลามตัวนี้มันขี้เซา ฉันนึกแผนออกแล้ว ไปแกล้งเจ้าฉลามกันเถอะ ดูสิ ขี้เซามากๆเลยอะเจ้าฉลามอะ นั่นนะดี หลับได้หลับดี โอ้ หลับทั้งวัน เอาเลยโจ จัดการเลย นี่เน่นี่เน่ นี่เน่นี่เน่ <coughs> อะไรคันจมูก นี่เน่นี่เน่เขี่ยจมูกเลย <coughs> ไอ้ นี่เน่นี่เน่ <coughs> คันจมูก อะไรเข้าจมูกฉันเนี่ย นี่เน่นี่เน่นี่เน่ ฮ่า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 ชิว โอ้ย โอ้ย ปิวคนละทิศละทางเลยโอ้ย เป็นไงล่ะพวกเราแกล้งเขาดีนักโอ้ยไม่ไหวเหมือนกันโอ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ยโอ้ย โอ้โหทันทันทำการบ้านใหญ่เลยน้องๆอยู่บ้านก็อย่าลืมทำการบ้านกันด้วยนะ ฝากทุกคนกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ติ๊กกับน้องธันธันได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้โหทำการบ้านต่อ ขยันขยันโอ้โหระบายสี ระบายสีอะไรโตเต่าเต่านีโม่โอ้โห เยอะเลยโอ้โห โอ้โหโอ้โห